มา
เย่ ไปฝั่งนู้น
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ กลุ่ม อ่ากลุ่มกลุ่มเราชื่อกลุ่มอะไรนะ
ไม่มีไม่มีชื่อ
อ่าไม่มีชื่อกลุ่มครับ
แปดบิตครับ
วันนี้จะมาทำอาหารสองเมนูนะฮะ คือเมนู แกงส้มปลากระบอกนะครับ
ครับ
กับ เมนูผัดผักรวมมิตรนะครับ
ครับ
อ่านี่คือรายชื่อเอ้ยหน้าสมาชิกแต่ละคนนะครับ
ไป
ต้าทำอะไรต้าทำอะไร
ผมเป็นคนหั่นผักครับ
หั่นผักเอาไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไร
เอาทำอะไรครับ
อ๋อจัดการกันกับปลาครับ
เออไปไปไป
no no
ทำอะไรครับ
ดูหันนี่ก็ไม่หวานแล้ว
เอาของทุกอย่างใส่หม้อครับผม
ใส่หม้อนะฮะแล้วเราอะฮะ
ครับสวัสดีครับ
เมนูที่สองเมนูที่สอง
ผมเป็นช่วยเมนูที่สองครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เป็นตัวประกอบครับ มะละกอนะฮะหั่น ให้เหลือแต่สีขาวนะฮะ
นี่คือวิธีการหั่นครับ
ขันเลย
เพิ่งฝึกเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ครับสดๆเลย
สด ฝึกโดยใครครับ
แม่เฟรมครับ
เออ โอเคครับ
เป็นตากล้องครับ
หลังจากหั่นอันนี้เสร็จก็รอทิ้งไว้นะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกัน
ตรงนี้ไม่ต้องตัดหรอ
ยังยังยัง
ยังใช่ไหมเออ เอ้ยแต่มึงตัดข้ามเลยก็ได้ เพราะว่ามันนาน
เราต้องล้างไหมเนี่ย
ล้างดิ ล้างเสร็จก็ค่อยนี่ ต่อไปนะฮะ
เอาต่อไปครับคือการหั่น
โอ้โอ้โอ้ปิด
เราจะมาหั่นมะละกอนะครับ เออให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นๆนะครับ
ครับ
กูบาดใช่ไหมเลย
นี่ครับคือเพื่อนๆเรา
ครับ ยากยาก
คนนี้คนนี้คือตัวตัวเด็กครับ
ยากยากใช่ไหม
อู้เชี่ย
ไม่ต้องแล้ว
อันนี้เมนูอะไรนะ
แกงส้มปลากระบอก
อ๋อโอเคโอเคนึกว่าลืมแล้ว
แล้วมันหั่นได้แค่นั้นเลยครับ
ไม่ยาก ไม่ยากจริงมึงลองดิ
มันมันมันแข็งไง
โอเคฮะ
ก็เอามาล้างน้ำแล้วก็แยกอันที่มีเม็ดออก
เย่
มันมีเสียงแตกแบบเย่
นี่คือฝีมือของน้องต้าด็อกเลส
เย่ไข่ นี่มัน
ด็อกหน้า
ได้ด็อกเลย
แล้วไอ้พวกนี้เอาไงวะ เอาออกอย่างเงี้ย
ก็ออก
เดี๋ยวแล้วมึงกด stop ยัง
มันไม่ยืนอ่ะ
ยัง
ยังเหรอ
คือประเด็นคือว่าเจ็บขา
เอาออกนะฮะ
กูว่าแม่งอนาถ
เอาเอาเนื้อขึ้นไปเลยเหรอ
ก็ล้างเสร็จแล้วก็แยกไง
อ๋อเอาเนื้อขึ้นไปเลยโอเค
ล้างเสร็จแล้ว
อันนี้คือเครื่องแกงของที่เราจะทำแกงส้มนะครับมี
ไม่ได้ ไม่ไม่อร่อย
อะไรนะพริกแกงกะปิ แล้วก็น้ำตาลสับประหลาดอะไรเรา
สับประหลาด
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเกลือ
เกลือแล้วก็สับประหลาด
สับปะรด เอ้ยมะขาม
ก็
ไม่ใช่
มะขาม
เปียก
ครับความเปียกครับ
เปียกนะโอเคครับ
ประหลาดครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำให้มันกลายเป็นน้ำ
คือพริกแกงกับกะปินะครับก็ต้องคลุกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
เย่
นั่นครับ
เย่
เย่ ยังกลืนน้ำลายครับอยากกินนะครับ
โอ้โห
สุดยอดใช่ไหมครับ
สีแซ่บ
กินเนี่ยบอกได้เลยจัดได้เลยจัดว่า
หอมใช่ไหมครับ
โอเคครับ
เดินคืออะไร
เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลย
กลิ่นนี้
นี่ครับมะขามเปียกคือส่วนผสมสำคัญที่จะทำให้แกงส้มเปรี้ยวนะครับ
เหมือนกลิ่นตัว
ขั้นแรกคือต้องเอาไปล้างก่อน และหลังจากนั้นก็เติมน้ำใส่เข้าไป
ครึ่งหนึ่ง
พอประมาณ
เกือบครึ่ง
เออ พอแล้ว
หลังจากนั้นครับก็ทำการขยำให้มันเป็นน้ำ
ไม่เอา
ขยำไปเรื่อยๆมันเดี๋ยวมาสีมันจะออกมา
สีออกมาแล้วนะครับเนี่ย ดูดีครับ
โอเคครับ
คืออีกส่วนผสมหนึ่งนะครับที่จะทำให้รสชาติกลมกล่อมก็มีน้ำตาลปี๊บและเกลือนะครับใส่เข้าไปแล้วจะทำให้แกงส้มรสชาติกลมกล่อมครับผม
ครับ
คมเลยครับ
กลมเลย
เป็นมีดบอลเลย
ไม่รีด้วย
ไม่ทำให้รสชาติเปรี้ยวเหมือนกลิ่นตัว
ทำกันอย่างสนุกสนานนะฮะ
อืมคนมัน
ไหนครับขอขอดูผลงานหน่อยฮะ
ครับผมก็เริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ
อืมอย่าอีกอย่างอย่าเอาเข้าใกล้
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการหั่นปลาครับ
เย่
เอาวิธีการหั่นปลาคือเราจะควักไส้มันออกมาครับแต่ คือผมได้ควักมันออกมาเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะ แหมมามาดูกันก่อนเลย
และดูเก่งนะ
หั่นหาง
เอาแก้ว
หั่นหางนะครับ
เอ๊ะนี่หยิบแก้วให้ด้วยนะ
อืม
เฮ้ยไม่ต้องเอาแก้วเดียวกัน
นี่นะครับหั่นพอหั่นเสร็จแล้ว หั่นคีบ
แก้วเดียวกัน
แลดูยาก
เฮ้ยนี่เอาแก้วเดียวกันก็ได้นี่
แต่มันไม่ยากกว่าที่คิดนะ
เจ็บให้
หั่นหางหั่นคีบ
โคตรยากใช่ไหม
มันไม่ได้ยากครับโคตรยาก
นะฮะ ดูดูดูนะฮะ
ดูเป็นอะไร
จากนั้น
โอเคใช่ไหม
ปลาอย่างนี้ครับ
มันจี๊ด
ก็ว่าเลย
ฟืบเบาๆนะไม่ต้องเฉือนแรง เฉือนเบา
เออเพราะอะไรถึงต้องเฉือนเบาๆครับ
ๆฮะ
เพราะอะไรถึงต้องเฉือนเบาๆครับ
จะเบาๆหรือแรงๆครับ
เบาๆครับ
มัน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 
เบาๆนะครับโอเค
เพราะว่า
จะทำให้ ข้างในมันเสียครับ
อ่าใช่ถูกต้อง พูดถูกนะจากนั้น
แค่ไหนครับ
ข้างในมีหนอนด้วยเหรอครับ
จากนั้น <laughs> หั่นครึ่งนะ
โอ้เบาเบามากเลยครับ
ปึ๊บ
และ
นี่เราจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะสองอย่าง
ไหนคุณบอกว่าเบาๆไง
แล้ว เอ้ยแล้วก็ล้างน้ำนะครับ ล้างให้สะอาด
ปลาดิ้นได้เลยครับ
จากนั้น
ยังสดยังสด
เราต้องจัดให้มันสวยงาม
คือมันเพิ่งสดๆครับมันเลยดิ้นนะครับ
โอเคครับ โอเค
ก็มาถึงวิธีการเอาน้ำลงหม้อครับ ก็
ครับผม
เทน้ำลงในนี้ลงเป็นสามส่วนสี่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เทน้ำแล้วคนให้เข้ากันครับ
อีกนิดนึงพอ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 
พอพอแล้ว
ครับแล้วก็คน
อ่า คนให้มัน
คนการคนที่ดีไม่ต้องใช้มือครับใช้แค่เอว
ยังไงครับ
ใช้เอว
มันจะไฟไหมครับ
นั่น <laughs> มันคงไม่ไปละครับ
มันจะไฟไหม
แล้วก็
ครับพอเริ่มเข้ากันครับก็เอาน้ำเทใส่ในนี้ให้พอประมาณนะครับ
อ่า เทใส่พอมานะครับ
อีกเยอะไปอีก พอพอพอแล้ว
อ้าวเทอีก เทอีก
เทอีกเนี่ยเป็น
อีกหน่อย
เทอีกหน่อย แมวอ่ะแป๊บนึง พอแล้วพอแล้ว อ่า
มีเสียงแทรก
แล้วก็เอาเดี๋ยวเราจะเอา
เอาอันนี้เท
อ่า เครื่องแกงใส่เข้าไปเลย ผสมกันนะ ให้เข้ากันครับ ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะกระเด็น แล้วก็คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวนะ โจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวสักครู่ โอเค คนให้เข้ากันนะฮะ ใช้ช้อน
ไม่
เดี๋ยว
อ๋อมันติด
น่าก็ใช้อันเนี้ย เขี่ยนะออก เออ ช่วยช่วยกัน แล้วก็คน โอเค
เดี๋ยวนะครับ
โอเคครับ ตั้งไฟนะฮะ แล้วก็ยกหม้อไปใส่ ตรงที่มีไฟ รอจนกว่ามันจะเดือดนะครับ
เอ๊ะ
เอาละครับมาเริ่มรอเลยครับ
ดีดนิ้วทำไม
รอเดือด
รอออรอเดือด โอเคครับ
รอเดือดครับแล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลกับเกลือ
โอเคครับ
คอยใส่เข้าไปนะครับคนนี้ครับ
นี่ก็น้ำเดือดแล้วครับก็ค่อยๆใส่
เอาเว้ยเอาเว้ย
ค่อยๆนะครับอย่านะครับ
เบาๆ
เอาบนบนก่อนก็ได้
ใส่เลยใส่เลย แต่เอาลงไปใกล้กว่าหน่อย
ลมมันกระเด็นนี่
ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยมันไหลไปเองอ่ะมันบอกเหมือนเหมือนอยากลงน้ำมันไม่เข้า
เทไปเลย เทไปเลย
ค่อยๆครับค่อยๆ
เทลงไปเลย
หมดเลยหมดเลย
ร้อนเหรอ จะสลับไหมสลับคนไหม
กลับมา
ไม่ต้องสลับแล้วไปเลย
ลงไปเลย เทลงไปเลย กวาดไปเลย กวาดไปเลย
เย้ย ไม่ไม่
ตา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 
ลงหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ละ หมดเลย หมดเลย
เยอะไปเปล่าวะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวมันก็หดตัวเองอะ
ไม่เดี๋ยวเราก็กิน
เออ
แต่มันก็ต้องหมดอยู่ดีไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวต้มมันก็หดเองไม่ใช่ไง
โอเคครับ
หมดแล้วหมดแล้วมึงจะเขี่ยได้ไหม
คนชิมก็
คนนิดนึง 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 ให้มันเข้า อ่า ปล่อยไว้ โอเค ปิดฝา
ปิดฝาปิดฝา
ปิดฝา
ปิดฝา ปิดฝา
ปิดฝาเติมนมแล้วอร่อยกับซีเรียล
ไม่ใช่แล้ว นะครับ
เอาอย่าง เอาอย่าง
เอาเลยครับเอาเลย
ขั้นตอนต่อไปนะฮะเอาปลาใส่นะฮะเอาปลาใส่ไว้ในช้อนแล้วก็ค่อย หยดลงไปนะฮะแล้วก็ลาก
อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ คลุกมัน
ใจเย็นเพื่อน
อย่างนี้
อุ้ยแม่งร้อนจริงว่ะ
อ่ะ
นี่เอง
แล้วก็เอาปลาใส่เข้าไป
เข้าใจความรู้สึกเลย
อืม
โอ้โจโอ้โอ้
นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งฝั่งเออ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเนื้อเละ
เฮ้ยมันเริ่มน่ากินแล้วอ่ะ
ไม่ได้หรอก
โอเค น่ากินไหมล่ะ
น่ากินอ่ะแต่รู้สึก
ปลากระบอกนะเว้ยอร่อยนะ
ไม่รู้สึกว่าปลาแม่ง
ปลาปลาอะไรนะปลากระป๋อง
ปลาปลากระปอกเอ้ยปลากระบอก <laughs> ไข่เอ้ยเอาไข่มันออกไปด้วย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใส่ไปด้วยดิ
ไป
ไม
อันนะแค่นี้ครับวางก่อน
โอ่เค
ครับผมเสร็จแล้วครับ
ถึงครั้งท่านขั้นสุดท้ายแล้วครับคือรอมันเดือดเสร็จแล้ว ก็ปิดเตาเลยครับ
เลยปิดเตาครับพี่พี่จะชิมอย่างเดียวเลย
ปิดเลย โอเคครับ
เรียก
เมนูแรกเสร็จไปแล้วกับแกงส้มปลากระบอก
ลองชิมครับ
ก็ลองชิมเลยครับ
นี่
ชิมครับ
ชิมยังเออ
เป็นไงครับ เฮ้ยอร่อย
ใช้ได้นะ
เฮ้ยอร่อยครับ
เอาใช้ได้จริงๆใช้ได้ผมไม่หลอกหรอก
ครับก็ดูจากสีหน้า
เขาแล้วเครื่องเครื่องแกงเขาดีนะ
ของใครครับของใครครับ
เฮ้ยแม่บ้านชาวชุมพร
นี
นี่่โอเคครับ
ของแม่
ของแม่เป็น
เราไปดู ไป ไปด
เราจะจัดจานดีกว่าครับ
ู เมนูต่อไปครับว่าจะเป็นเมนูอะไร เมนูต่อไปที่เราจะทำคือ อ่าผัดผักรวมมิตรนะครับ
ครับผม
ของเราก็มีผู้หั่นผักนะครับสองคนคือนายบอยกับนายนิกนะฮะ
เอาไม่เป็นไร
นี่ครับคือวัตถุดิบที่เราจะทำคือถั่วถั่วแขกนะครับบรอกโคลี่แครอทแล้วก็เห็ดอะไรนะ
แครอท
เห็ดนางฟ้าปะ
ไม่ใช่
เห็ดนางฟ้าเออเห็ดนางฟ้า โอเคครับ
อันเล็กๆแถวอ่ะ
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นมันไอ้นี่เห็ดเข็มไม่เหรอ
เออเห็ดนางฟ้าเหมือนกัน
เออเนี่ยเนี่ยเห็ดนางฟ้าโอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนหั่นเลย
มันขนม
นี่หั่นบรอกโคลีครับเดี๋ยวไอ้ก้านที่อยู่ในอ่างนะ เรามาหั่นต่อ พอแล้วพอแล้วโอเค โอเคครับถึงหั่นบรอกโคลียากไหมครับ
อืมก็มันมัน มันนิ่มนะ
อืม
อ่ามันนิ่ม
เราระวังมือ
ไม่โดน
อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
หั่นหั่นตรงนี้ก่อนหั่นตรงนี้ก่อนหั่นแยกออกมาก่อน ไม่หั่นแยกให้มันกลายเป็นอย่างเงี้ย
ไม่อันนั้นมันคือมันมันแยกกันแล้วไง
เออหั่นครึ่งหั่นครึ่ง เออ
ไม่พอแล้ว
โอเค เออ นี่ด้วย
นี่เหรอ
อืม
แม่
โอเคโอเคพอพออ่ะนั่นแหละ ไปนะครับ
แล้วแล้วเดี๋ยว
หั่นแครอทเอ้ยปอกแครอทนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เอามา
นี่ก็คือส่วนผสมที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งของผัดผัก
เส้น เท่านี้ เป็นเท่านี้
ครับ
ซึ่งผมชอบมากครับ
ไหนครับ
ตรงนี้ไม่เกรียม
นี่นี่นอนิก โอเคฮะ
ตรงนี้มันยังไม่โล้น
นี่ครับทางนี้นะครับเต้กำลัง
ส่วนแรก
ปอกถั่วอยู่นะครับ มันจะมีเหมือนกับว่า
จะมั่วเลยนี่
เดี๋ยวขอดูอันนึง
ยายยาย
มันจะมีเหมือนกับว่าใยอันใยนะครับอยู่ตรง เนี่ยครับระหว่างก็ให้ถอดออกมาอย่างนี้ครับ
ทำไม ตัวนักกินยากเหรอ
มันไหมฮะ
สุด
สุดสุดๆด้วยฮะโอเค
สุดๆยาก
ถึงขั้นตอนการปอก
ขาครึ่งเลยนะ
อ่ะ
เออ
ไหวไหม
บอสจับเขียงให้ดีหน่อยก็ได้
มันแข็งมันแข็งอืม โอเค
จับเขียงเยอะมาเลย
ยังไงต่อ
ก็เอาไว้หั่น เอ้ย
ลงมาลงมา จริงๆมึงมึงใช้กดลงไปอย่างนี้
ขออนุญาตอยู่ลบก่อน
กดใช้หัวมีดกดลงไปเออ
ได้
แล้วก็หั่น
หั่นหนึ่งสองสามสี่
สี่สี่ส่วน
หนึ่งหั่นไป หนึ่ง สอง
ไอชิ้นใหญ่ไปว่ะ
สาม
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค ครับ
อูมามิ
ยากไหมหันหน้ามาบอกสิ
ใช้ได้ครับแม่งแข็ง
ครับ
มีดที่ลูกถืออยู่จะคมกว่า
ตอนนี้นะครับคือการเอาผักนะครับไปลวกให้มันสุกก่อนแล้วเวลาผัดมันจะได้นุ่มนะครับ ก็นี่เลย ค่อยๆลงไป โอ้โหโอ้โหร้อนโอ้
โคตรเถื่อน
น้ำ
โคตรเถื่อน แต่มันยังนี้ด้วย
เทเลยก็ได้นะเพื่อน
มายองเนสโอ้ อ่านี่นะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็พอมันสุกก็ตักเข้ามาใส่ถ้วยเดิม เฮ้ย เป็นว่ารอให้เดือดไอ้นี่กันโอเค หลังจากที่เราต้มผักเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้สีสันสดใสอย่างนี้แล้วก็เราจะมาตำกระเทียมต่อ นะฮะพี่เต้เราตำเองนะฮะ นี่ดูจากการตำก็เสียนแล้ว ขั้นตอนการผัดแล้วนะครับ คือก่อนอื่นนะครับพอเราเปิดเตาเสร็จเราจะใส่น้ำมันนี้เลยนะครับ ใช้ไฟเบาๆนะครับเพราะว่า ผักเดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ก็ นี่ครับน้ำมัน ใส่ ไม่ต้องเยอะมากครับน้ำมันเพราะมันเป็นผัดผัก ประมาณนี้โอเค ประมาณนี้พอนะครับใส่ไป โอเคครับ แล้วก็ รอสักพักนะครับ แล้วก็เอากระเทียม นี่นะครับ ใส่ลงไป อ่าดังฟู่เลย อ่า ช่วยช่วยช่วยกัน เนี่ยผัดสักแป๊บหนึ่งให้กลิ่นกระเทียมมันหอม โอ้กลิ่นเริ่มขึ้นแล้วฮะ จากนั้น เอาแครอทนะครับที่เราต้มมาใส่ลงไปเลย อืมนี่ แล้วก็บรอกโคลีต่อเลยฮะ คนให้เข้ากันนะครับ ครับ โอเค เริ่มนะครับจากนั้นก็เอาซอสหอยนางรมนะครับ นี่ ขาดไม่ได้เลยใส่ลงไป เอาให้หมด นะฮะ โอเค จากนั้น แป๊บ จากนั้นนะครับ น้ำตาล ทรายแดงใส่ลงไป อ่า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ เพื่อให้มีรสชาติเค็มนิดหนึ่ง โอเค ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง โหกินแล้วจากนั้น เอาน้ำเปล่านะครับราด ทั่วๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้มันพออ่ามีน้ำนิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก คนให้เข้า โอเคนะฮะ เริ่มหอมแล้ว จากนั้นชิม ว่าได้รสที่ต้องการยัง คือไงครับ ใช้ได้ เออ เค็มๆกลมๆสุดท้ายนะครับ ใส่ นี่ ของที่ขาดไม่ได้เลยคือถั่ว แล้วก็เห็ดนะครับเพราะว่าที่ต้องใส่ที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันสุกง่ายแล้วเดี๋ยวมันจะเปื่อยแล้วก่อนถ้าใส่ตั้งแต่แรก ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคลุกมากอืม เอาให้มัน เอาให้มันเข้าๆกันหน่อย เมนูผัดผักของเราเสร็จเป็นอันเรียบร้อย เย่
แม่กินหอมได้ใจครับผม
โอเคครับ จากที่เราทำกันเสร็จแล้วนะครับ นี่คือผลงานของพวกเรา น่ากิน ไปกินกันเลย ช่วงเวลากินนะครับ นี่
เย่
อาหารของเราเราทำแค่สองอย่างนะฮะที่เหลือ ผมทำผมทำ
ของเสริมครับของเสริม
กับแก้มครับ
ครับ
กับแก้มเหล้าเอ้ยไม่ใช่
นี่เลย โอเคครับ
หมูโตใจ
กินแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะเจอกัน
บ๊ายบาย
ครับ